เป็นได้คือเสาแท้นี่หึ บ่ <laughs> เห็นว่าฝนฟ้าอากาศมืดก็สิมืดไปนำฝนฟ้าอากาศบ่นี่บ่ได้เลย
ห้ามบ่ได้เด้
<laughs> รับบ่ได้เลยเนาะเห็นว่าฝนฟ้าอากาศมืดก็สิมืดไปตามอากาศเนาะ
โอ้เราบ่ได้สุขได้เศร้าเด้อสามหกเจ้าบ่ฮู้จังหวะเรา
ฮะ หรือว่าเราหากะตื่นนอนภาษาได้นอนบ่มื้อนี้
เฮาออกจักหน่อยนี่แล้วกับ
ฮะโอ๊ยตาย
ใช้ หมอลำน้อยเต้นระบำกับลูกเราแล้ว
ๆบ่ว่า
แต่ปิดลงมือลง
อืมนอนคักนอนแน่แท้นี่แมงมันตอมพึกๆอยู่ลาวก็ได้ ฝนตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ แม่นหยังอันนี้ คักแน่อีหลีนี่
เจ้าป่าทางในสายอยู่
เสือกอูลาวผู้
เขาแบบผู้เดียวแล้ว
โดยกับทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะพ่อพ่อสาวมุกดาเพื่อนน้องโมเพิ่นแวะเข้ามาส้นผลพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ ฝนตก อ่าตกก็ยังบ่ทันแห้งดอกเนาะผู้ ท้องฟ้าก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ อ่าโต
เดียวเราได้สบาย
เพิ่นซานเพิ่น โอ้อันนั้นก็ ม้างแล้วเนาะ กระต๊อบเราบ่ได้มาแต่โดนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาตั้งแต่มื้อที่ว่ามาแสดงความยินดีกับเรา เอ้าเข้ามาทักทาย กันก่อนบัดนี้เนาะ อ่ะสบายดีเด้อทางนี้เด้อ
สบายดีสามโมกเลย
โดย
โอ้สบายดี
นางลิ้นน้ำสามโมเพิ่นฝนตก
นั่งซนฝน <laughs> ไปไสบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ก็เลยมานั่งซนฝน
ไหนต้นทุน
อืมไฟเพิ่นเอาเข้าเรียบร้อยแล้วล่ะว่านี่
สู้กัน
ฮะ
ยัง
ยังอยู่ โอ้แบบไหนซะคือมีไฟใช้
ยืมไผเลาใช้
อืม
เรายืมไพ่เอา
ได้ ได้ถ้ายืมใช้ไปนี่ตลอดเลยบ่หรือแบบใดนะ
ยังบ่รู้
อ๋อ
อืม นั่นแหละ
อืมคือยืมเพิ่นใช้ก่อน
สีคือว่าไปทางเนี่ย
แล้วก็ยังบ่รู้ว่า เพิ่นสิปลดมื้อใด
โดย
บ่บ่ก่อนทาง้บ่
โอ โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาหาน้องโมมื้อนี้ก็รู้สึกว่าได้ข่าวดีแล้วบ่น้องโม
ทาง
สิบปีข้างหน้า
ยัง
ฮะเรื่องรถหั้นเด้
การยัน
อื
เรื่องที่จริงเป็นไงเนาะ
มได้รถใหม่บ่อ้าว
โดย
มาแสดงความยินดีนำหลัง
สามมุกก็เกินเอ้า
บ่ดีใจเด้
ไปเบิ่งด้วยสมุกแม่ไผ่เพิ่นพาเบิ่งคักๆเลย
ใช้น้องโมพายเบิ่งดูหา คือป้าไว้เจแท้ บ่ได้ใช้งานบ่มื้อนี้ฮึ
ยังคิวกลุ่มอยู่
ข้อยว่าอยู่ข้อยข้อยตามมาตามกินขิวไว้นี่ โอ้โตะโหข้อยอ้ามาแบบนี้เลย อือฮึ โอ้เพิ่นเฮ็ดคักอะนี่มีซาหลอกซาเล้งคักแน่เนาะโอ้โอ้ อาฮะ
มีงานเกี่ยวกับ
ปอเนาะอันรถเพิ่นเฮ็ดเดี๋ยวนี้หั่นอิหยังก็คือของไทยเบิดเลยเนาะอันนี้สติกเกอร์สติกเกอร์เนาะโอ้งามแท้นี่น้องโมเลือกสีเองบ่หรือว่าเพิ่นซื้อมาแบบเซอร์ไพรส์เลย
นี่มันก็มาเรียน
บ่าวเชียงเลาสิเลือกให้
อืม
โอ
ที่นี่คือเป็นทางแล้ว
้โถ
มันจะทำไง
อ๋ออันนี้คืออิหยังนี่น้องโมเบาะคนน้อยบ่นี่
เบาะหนังเด้
โอ้เฮ็ดคักเฮ็ดแน่แท้นี่พ่อแม่พี่น้องเนาะ
เบาะหนังหัวหน้าเรา
อืมมีเบาะลูกสาวแล้วอีกโอ้คักๆๆซาเล้งนี่ก็คักอีหลีพ่อแม่พี่น้องพู้เฮ็ดเอาหม้อเอามุงคักแน่เนาะอันนี้อันนี้เพิ่นไปจ้างเฮ็ดแบบพิเศษบ่หรือว่าแนวใดเนี่ยเนาะหรือว่ามีโครงร่างแบบอันนั้นเพิ่นอยู่แล้ว
เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดหมดเลย
โอ้เฮ็ดคักอีหลีเนาะขายของขายของก็คักแหล้วอันนี้เนาะผู้ทางหน้าก็มีนั่นอีกน้องโมชินแล้วบ่กับแบบขี่รถซาเล้งนี่ขี่ได้บ่โอ้โอ้เก่งเด้ขี่รถซาเล้งได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวมุกดายังบ่กล้าขี่เดะนี่อืมโถ่โอ้ข้างบ้านข้างเรือนเพิ่นนี่ก็ทำความสะอาดเด้อน้องโมเอ้ยเนาะได้ได้จักมื้อแล้วนี่น้องโม
ให้เราจ้างให้อยู่
ได้ ได้อาทิตย์หนึ่งนะ
อื
อาทิตย์หนึ่ง
มคิวกุ้มๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ถ่ายนั่นน่ะถ่าย
โอ้ตู้ถ้วยเพิ่นก็พู้
ถ่ายบ่ปะ
ลง
อันนี้ก็อนาคตก็สิเฮ็ดเป็นห้องครัวอันนี้ห้องน้ำเพิ่นตัวนี้เนาะ
ถ่ายบ่ได้ถ่าย
พู้อืม
สามสิบหน่อยนะนี่พวกกับคุณ
อ้าคนน้อยนอนแต่โดนแล้วบ่นี่
นอน
อ้าหม้องนี้แมงมันตื้อแล้วน่ะ
เราก็พาอุ้ยขึ้นขึ้นขึ้นแล้วมันบ่ขึ้นเลยว่าบ่ต้องบ่ได้คอยลงคลิปแต่ว่า
อืม โถ่นอนพังล่างอยู่อันนี้จักปีแล้วนี่น้องโม
ปีหนึ่ง
ใหญ่ไวเนาะบ่ท่าตอนนี้ยังกินนมเจ้าอยู่บ่โอ้บ่ได้เพิ่มนมเสริมบ่
อื้อ
เป็นได้คือเฒ่าแท้นี่หึบ่ <laughs> เห็นว่าฝนฟ้าอากาศมืดก็สิมืดไปนำฝนฟ้าอากาศบ่นี่บ่ได้เลย
ทำบ่ได้
<laughs> รับบ่ได้เลยเนาะเห็นว่าฝนฟ้าอากาศมืดก็สิมืดไปตามอากาศเนาะ
โอ้เราบ่ได้สุขได้เสาเด้อสามหกเจ้าบ่ฮู้จังหวะเรา
ฮะ หรือว่าเราหากะตื่นนอนบ่ซั้นได้นอนบ่มื้อนี้
เฮาออกจักหน่อยนี่แล้วกับ
ฮะโอ๊ยตาย
ใช้หมอลำน้อยเต้นระบำกับลูกเราแล้ว
ๆบ่ว่า <laughs> สิว่าเว้าเข้ามาก็เว้าลาวเจ้าก็ได้
ว่าจะโม
อันน่ะบ่มีสายสาก สายสากมันอันน่ะสากบ่เข้า
เอา สะสะไปใช้บัดนี้
มันสากบ่เข้า
หาย
อืม
โอ้บ่เข้าบ่แม่นมันหาย
อื้อ
อัน เอ็ม พี สาม บ่
เนาะ
แม่น
ตู้ ตู้ส่ำนี้ล่ะ
อืม
เรียนว่าเนาะคักกี่ดี
แม่นเฮ็ดอยู่บ้านสวนเนาะอยู่ไร่อยู่นานะ
แม่นแบบ
สาวนวล
ปลูกอ่ายางพาราขึ้นเนาะนอนเฝ้า
โอ้โธ่
หมอเจาะเลยเนาะ
ไม่
อู้แมงวันหลายแท้นี่
บ่แล้วปลูกยางพาราขึ้นก็เมื่อยขาลอยแล้วทางนี้
คือแล้วคือสอนเรา
คันสิเว้าว่าบ่นอนเผาหนองปลาปลูกผักปลูกหญ้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ของแม่สิ
อ้าวเนาะ บ่บ่
ปลูกยางพาราขึ้นว่าซั่น
ยางพาราแหละสิได้นอนเว้นเนาะสะโม
ปลูกยางพาราขึ้นว่าซั่นโอ้ยตายแล้วบัดนี้สิไปหาต้นยางพารามาทางใดบัด
เข้ากับสเปกอ่าสาวโมได้ปลูกยางพารานี่
อืม สะโมว่าอนาคตสิปลูกยางพาราบ่
คือ
แม่นถ้าพักหญ้าสะโมรับบ่ได้สะโมว่าบ่ได้นอนเว้นเนาะ
เออ อืม
เอ้อหยอกสะโมเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย
บ่ได้หาต้นไม้มาลงบ่น้องโมบ่มีอืมบ่ได้ปลูกผักปลูกมีบ่
เอ้าข้อยบอกว่าอั่นให้ขุดอันคูไว้เด้อจักห้าข้อยว่าห้าแถวไว้ปลูกหมักแตงว่ะเราเฮ็ดอาชีพหยังก็บ่ผ่านนะมื้อนี้ก็ดุบว่าซั้นบ่มีฮอดต้นทุน
อืม อืม มื้อนี้ลุกเฮ็ดหยังมื้อนี้
เมื่อวานมื้อซืนได้เพิ่นไปขายได้ขายเครื่องบ่ออก
ขายเครื่องขายเกี่ยวกับแบบใดน้องโม
ขายข้าวปุ้น อันน่ะ อิหยัง ซุปหน่อไม้
โอ้แบบเฮ็ดเองบ่หรือว่าแนวใดไปซื้อมาขายอืมซื้อมาแล้วเราไปเลาะขายสิบ่
โดย
โอ้ทุนหายกำไรเกลี้ยงบ่น้องโมเฉพาะเราจั่งคอทบมะงะอยู่ซั้นเราคิดอุกเนาะ
ก็เลย
ลูกลูกแปะลูกแปะ
เออ
ก็เลยไปเก็บ
เป็นแนวใดคือว่าขายบ่ออกแบบบ่มีคนซื้อบ่หรือว่าจั่งใด
โดย ส่วนหลายเพิ่นกินข้าวแล้วนะ
โอ้น้องโมเอาหยังแหน่มาขายแต่ละเทื่อน่ะ
มีแต่ข้าวปุ้น
โอ้ข้าวปุ้นแล้วก็กับข้าว
กับ
อืม
อิหยัง พวกกินนี่นะ
อืมๆ อืมอืม
เออ มาเก็บกระดาษ
เก็บกระดาษขายนำโอ้เก็บกระดาษขายนำเวลาไปก็เอาลูกไปนำตลอดบ่
โดย
เอานั่นแหละภาษาเอาให้ลูก
อืม บ่ท่าข้าวปุ้นบ่ท่าเออแล้วก็อันนี้เด้เนาะหลังเบาะหลังบ้านเราปลูกผักปลูกหมี่นำเนาะ
แม่น
ต้นมะขอกมะเขือคืออันเขาเจ้าเฮ็ดนั่นเด้เนาะคือน้องเมย์เนาะไปขายไว้ขายเพออยู่ในนี่มันมีตลาดนัดเด้เนาะในนี่ก็
ปลูกผักเนาะ
แม่นแม่น
คือสิได้ขายอยู่ปลูกอันเป็นพวกเป็นหมากเป็นหมากตงหมากแตงเพราะว่าหน้าฝนเด้เนาะสะนวนหมากถอกหมากถั่ว
ข้อยแนะนำแนวทางนั้นเพราะว่าค้าขายทางนี้มันก็ดุบทุนเด้
อืม แม่น
ถ้าเราสิเฮ็ดถ้าเราบ่เห็นคูหมักแตงก็คือสิบ่ได้หมักแตงในหมักแตงปลูก
<laughs>
<laughs> ต้องมาเห็นคูหมักแตงก่อน
อืม น้องโมเคยปลูกผักอยู่บ่ซะ
ปลูก
ปลูก
ปลูกหน่อยหนึ่ง
อืม อืมๆๆ
หมักแตงหมักถั่วปลูกขาย
แม่นพอได้
มันก็ขายกว่าจะลงทุน
พอได้เก็บห้าเก็บสิบได้เนาะเออเพราะว่าหน้าฝนนี่
แม่นพอได้ซื้อข้าวต้มขนมให้ลูก
เพราะว่าหน้าฝนนี่โอ้ผักแพงเด้สะนวนเอ้ยเนาะ
แม่นแม่น
คันปลูกได้ก็หาผักมาลงเด้อน้องโมเด้อผักแพงซ้ำผักหอมน่ะมัดเท่าปมือนี่ห้าพันว่าซั่นอืมเนาะ
ยามฝนเนาะ
ข้อยอยากให้เจ้าอยากให้เจ้าไปเบิ่งเรือนเอื้อยข้อยอยู่สะหวันนะเขต
เป็นจั่งใดซั้น
เลาบ่มีดินมีดอน
ได้เป็นได
แต่ว่าความคิดอันปัญญาการปลูกเราป๊าดโธ่ ข้อยยังงงเลย
สามชั้น
นับแต่กระปุกแล้วตัดมาใส่ขี้ดินปลูกผักปลูกหญ้างา
อื
มสามมุกเอ้ย
ม ต้องเฮ็ดแบบชั้นเอาเนาะเพราะว่าเราบ่มีดินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มื้อนั้น ไปกับ อ่าสาวบุญมาเพิ่นหั้นเด้สาวบุญเฮานี่แหละเนาะพาเราไปเราไปเบิ่งเราถ่วงแต่ต้นไม้ต้นตอกผักหญ้าขาหุ่นเราปลูกหั้นนะ
โดย เอ อ อืม เออ
ดินแบบนี้แฮ่งสำบายได้ปลูก
ๆเราแฮ่งบ่ปะให้ว่างเลยคันแบบนี้เนาะ
แม่น
อืม
เอื้อยข้อยเราเป็นคนขยันคันอยู่ตัวเมืองเนี่ยค่ะ
อืม แม่น
เมืองสวรรค์ได้ได้สะโมดินเราบ่มีเราก็เลยเอาความคิดตัวนี้
อืม โดย
อ้าวข้อยเว้าแฮ่งซึ้ง
น้องโมแฮ่งรู้ว่าชีวิตสิเอาแนวใดต่อ
จักหน่อยข้อยลำเพลงหมอลำเรื่องซะดอกนี่
โดย
ฟังบ่
เราต้องสู้แหละเนาะเพราะว่าเรามีลูกอ่าเพราะว่าอย่างน้อยเพิ่นก็ต่อตีนต่อมือให้เราอันนี้แหละเนาะมีรถมีรางเราก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นเห็นได้น้องโมเอ้ยอ่า
แม่น ต้องหาวิธีใส่ตัวเอง แม่น พู้นล่ะแล้วซึ้งตาลอยไปจักไปทางใด
<laughs> อยากไปเที่ยวบ่ <laughs> เอ้ยหาว่าเว้าหยอกน้องโมเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตื่นตื่น เอ้ย
เออเออๆอะอย่างน้อยก็ดีมุกดีใจนำเด้อเนาะได้รถได้รางเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ได้รถใหม่สีเอี่ยมอ่องเขียวบ่แม่นเขียวเนาะกำลังสิว่าเขียวเหนียวซับ
มันเป็นสีอันนั้นเนาะ
สีกรม
งามงามอยู่
งามสีเนาะเบิ่ง
เข้ากับราศีเราอยู่
เบิ่งบ่ <laughs> เบิ่งบ่เบื่อ
แม่นแม่น
โดยเคยออกงานจักเทื่อได้นี่น้องโมไปขายนี่
มื้อเช้านี้ก็ไป
มื้อเช้านี้ก็ไป
ไปเก็บกระดาษ
ขายหยังมื้อเช้านี่
ไปเก็บกระดาษ
ฮะ
เก็บกระดาษ
เก็บกระดาษเออเก็บอยู่แบบใดน่ะ
เก็บอยู่ในเมืองพู้นแหละ
โอ้แบบโรงจักรโรงงานแบบนี้บ่หรือตามตลาด
บ่ แถวเรือนคนนะ
โลเท่าใดกระดาษน้องโม
ยังบ่รู้ ยังบ่ทันได้ไปถาม
ข้อยโลดกระดาษตากะโลข้อยจักไปสั่งหลายนะตอนข้อยเฮ็ดเรือนแล้วก็จักกระดาษหยังโอ๊ยสาวบ่ปิจูดถิ้มเบิดข้อยเฮ็ด <laughs> โอ้บ่คือ
อืม <laughs> จากซั้นเราสั่งสามโมไปเอาเด้เนาะ
บ่ทางนั้นข้อยเพิ่นรับซื้อใช้สะนวน
ซื้อซื้อ
ซื้อบ่
ซื้อ
แม่น
ทางขึ้นเมืองนี่ก็ ก็มีอยู่เดะ
เออ
ตลาดหยังก็ซื้อจักโลเท่าใดโลพันห้ามั้ง
เสียดายเด้เนาะ ป๊าดแก๊สตากะโลข้อยสะนวนแล้วก็
นี่อยู่อยู่ต่อหน้าปั๊มน้ำมันนี่ก็มี
อืม
กับแก๊สแบบกล่องที่แบบผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาน่ะ
ต่อหน้า
อืม
โอ๊ยหลายหลายแก๊สนะช่วงนั้นน่ะแล้วก็เอาพุ่นพี่แหน่
ส่วนหลายข้อยคือกันมีแต่จุไผทิพย์เพราะว่ามันรกเด้เนาะเก็บไว้ก็มันรกหูรกตาเรา
<laughs> แม่น โอ้ตาย
แต่มันก็มีประโยชน์อยู่ดอก
เอ่อจะถิ้มเงินถิ้มคำไปนำหั้นก็แม่นง่ายซะเนาะ <laughs> โอ้บ่จักเนาะเอามาพอหั้นก็สามแก๊สเผาถิ้มเบิดบ่จักเนาะ
อืม
แบบบ่แม่นว่าบ่จักดอกแบบว่าอยู่เซโนเราบ่เคยขายเนาะ
เราบ่เคยมาเลาะซื้อแต่เราก็บ่ได้
แม่นแล้วก็เลยบ่รู้ว่าจักสิไปขายอยู่ไสหั้นนะ
แม่นๆบ่อนขายก็ต้องซอกหาอีกแต่สาวโมเลารู้บ่อนขายได้นี่
เอ อ อืมๆ โลเท่าใดน้องโม
ยังบ่รู้ ยังบ่ทันได้
ไม่รู้ราคาเก็บเอามา
ยังบ่รู้ ไม่รู้ เก็บไว้ซื่อเออ
เก็บเมี้ยนแล้วก็ไปบอก
ขวดเด้
ไปบอกเขามาเอา
ขวดก็ขายบ่
ขวดแก้วนี่เรายังบ่รู้จัก
บ่ขวดยางพลาสติกเรานี่นะ เก็บขายคือกันบ่นี่กะ
เก็บขายแต่ว่าบ่มีกระสอบบ่มีกระสอบใหญ่
เขาก็เหยียบแน่นๆบ่เหยียบ้เป๊ะๆเนาะ
โอ โอ้เพิ่นต้องให้เราเหยียบ
โอ้เก็บกระตุกนี่เพื่อสิได้โลหนึ่งจนเต็มกระสอบ
ปะบ่มันเบาเด้
ใหญ่นะ
โอ
เนาะ
้
โลเท่าไรบัดนี่
บ่รู้ราคา
อันน่ะเราไปถามเขาว่าเขาว่าโลสี่พัน
โอ้เป็นราคาอยู่เดะเนาะ
แต่ว่า
อยู่บ่อนทาง
ถ้าโลสี่พันเก็บไปขายโลด
ทาง
อืม
เข้ามขหั้นเดะ
อืม
โลสี่พัน
บ่อยู่พี่รับซื้อพวกขวดแก้วขวดอันนั้นก็หลายอยู่เนาะ
กระสอบหนึ่ง กระสอบละสี่พันเนาะ
แม่
แม่นอันนั้นแม่นบ่คือกระดาษที่ว่าเก็บไว้น่ะ
โดย
โอ้เก็บแต่ละเทื่ออันนี้ได้จักมื้อนี่นะโฮมกันนี่นะ
เป็น มันก็สองมื้อ
สองมื้อโอ้มื้อนี้ไปเก็บมาแล้วบ่มื้อนี้
โดย
โอ้ได้อยู่บ่
ได้อยู่
ตามที่น้องโมไปเก็บนี่คือไปเก็บแบบแบบใดแหน่เลาะเก็บหั้นนะ
อันนั้น หาเลาะเก็บแถว อันน่ะกระถางขี้เหงื่อ
โอ้ไปตามทางขี้เหงื่ออืม
เห็นหยังเอาหมด
เอาหมดเลยมีหยังแหน่เอาเบิดน่ะ
คันได้คนอีหลีก็ได้ฮอดสายไฟพู้นแหละ
โอ้สายไฟไปได้น้องโม
สายไฟเขาตัดเดะ
โอ้อันคะบ่ได้เราก็ขายได้บ่บัดนั้นกะ
ได้ เพราะว่ามันเป็นทอง
โอ้แต่เราต้องมาแกะออกบ่ปอกดำมันน่ะ
โดย
โอ้แล้วก็เอาแผ่นอ่าเอาอันเส้นทองไปขายอืมได้หยังเอาเบิดอ่ายกเว้นหยังขยะหั้นแหละเนาะเออขยะบ่ได้แต่ว่าพวกขวดขวดแก้วเป็นขวดไอ้สปอนเซอร์
ประมาณนั้นปีนี้
เนาะเอาเบิดเลย
นี่มัน
อ้าแม่นหยังลูกนี่แมงวันตื้นเต็มตานี่
แมงวันตอมซ้ำนั่นเลย
โอ้โฮนอนคักนอนแน่ดีเนาะบรรยากาศได้เด้อืมทุกๆมื้อนี่ต้องได้ไปเก็บกระดาษบ่น้องโมแล้วก็ขายเครื่องไปนำอืมแล้วก็ว่ายังสิไปต่ออยู่บ่ขายเครื่องเรานี่หรือว่าจั่งใด
ยังบ่รู้ เก็บกระดาษได้พู้นล่ะ
อืมคือแบบใดคือบ่มีเงินลงทุนหรือแบบใดกว่าจะเก็บกระดาษได้
อันน่ะ เงินตัวยืมสาวบุญน่ะหมดแล้ว ยังเหลือแต่ซาวพัน
โอ้ยืมเงินนำสาวบุญ
โดย
บุญบ้านนาเรานี่บ่
โดย
โอ้ยืมเลาเท่าใด
สามแสน
โอ้ใช้แล้วแหละ
ยัง
อืม
เออ ไปเก็บกระดาษมาใช้เลาบัดนี้
โอ้เป็นแนวใดคือว่าไปยืมเงินเลา
บ่มีเงินลงทุน
นี่ก็สมุกเลย
โอ้แบบสิไปลงทุนแบบนี้บ่
โดย
อืม
แบบเราสิไปเซ็นเอารถอยู่ อยู่ร้านนั่นเดะ
เซ็นเอารถ
เซ็น เซ็นเอาหยัง เซ็นเอาชื่อหั้นเดะ
โอ้ต้องเสียเงินอีกเสียแพงบ่
ยังบ่รู้
โอ
พวก้ บ่ได้เสียบ่ มีแต่หาเงินใช้น้ำมัน
อืม
เขาว่าคันหมดเวลา คัน คันหมดเวลาเขาบ่ได้ให้
ซื้อฮะ
โดย
แบบแบบรถนี่แบบให้มันเป็นชื่อเราบัดนี้บ่
โดย
เออ
รถยังเป็นชื่อบ่เสี่ยงอยู่
อ๋อๆ อืม อ้าวสาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจั่งใดก็สู้กันต่อไปเนาะ
โดย
ก็ใจต้องหนักแน่นใจต้องสู้บึกบืนเนาะเพราะว่าอ่าภาระเราก็ถือว่าหลายเติบอยู่เพราะว่าเรามีลูกให้เบิ่งเนาะอืมแต่ว่านอนเรือนนี่นอนสองคนแม่ลูกเดี๋ยวนี้นะ
โดย
บ่ได้ฝันดีบ่อืมเนาะ
มื้อวานมื้อซืนเดะ อันน่ะงูตัดหน้าเรา
งูตะนะได้โชค
และเราบ่รู้ว่ามันสิออกเลขงู
โอ้เด็กงูแม่นแล้วมื้อนั้นออกเลขงูเนาะ
โดย
อืมอือๆ
มื้อวานนี้เราก็ยืนอยู่บ่อนบ่อนเขาขายเลขหั้นแต่เราบ่ซื้อ
อา อืมๆเออ
บัดมื้อบัดมื้ออยากซื้อก็ซื้อบัดมื้อบ่อยากซื้อก็บ่อยากซื้อแหละ
เออเอออะ
ซื้อบ่ได้ก็บ่ถูกซื้อบ่ได้ก็บ่ถูกบ่อยากบ่อยากซื้อเลย
คันเป็นไปได้ก็บ่ต้องซื้อดอกเนาะเพราะว่ามันอ่ากินเงินทางอ้อมตัวนี้เนาะก็บ่ต้องไปหวังหยังหลายกับอ่าเรื่องการพนันเรื่องหอกเรื่องหวยเนาะส่วนน้อยที่จะได้เนาะบ่ท่า
แม่น
แม่นอ่าทางเรือนทางชานเราบ่ได้รั่วบ่อืมอ่ะซะโอเคซะก็บัดนี้ก็ฝนเซาแล้วพ่อแม่พี่น้องก็สิได้เดินทางกลับปะทางน้องโมเด้อน้องโมเด้อจั่งใดก็สู้ๆเนาะแล้วก็เบิ่งลูกเบิ่งเต้าทางลูกเพิ่นก็โอ้เริ่มโตเป็นสาวแล้วได้หนึ่งปีกับจักเดือนนะ
โดย หนึ่งเดือน
อืมใหญ่ไวเนาะอืมอ่ะโอเคซะสบายดีทางน้องโมเด้อโดยอ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับตอนนี้ก็คือฟ้าลมฝนเซาแล้วทางสาวมุกดาก็สิได้เดินทางอ่าลบลาวต่าวคืนบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะกลับบ้านกลับซองแล้วบัดนี้เนาะฮอดเวลาเพิ่นแล้วก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเป็นกำลังแรงใจกด
สบายดี
Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้สาวมุกดาในเด้อเบิ่งคลิปบ่ข้ามโฆษณาเนาะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องพอ่าจบคลิปไปแล้วพบพ้อกันภายในคลิปหน้าเด้อขอบมุกขอบใจ เอฟ ซี ที่ว่าเข้ามาติดตามชมในผลงานของสาวมุกดาเด้อโอเคท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี